Work from home อยู่ที่บ้านดีๆนะคะ กางเกงตัวเดิมใส่ไม่ได้แล้ว ใครเป็นบ้างคะ ค่ะ ก็วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ มื้อเย็นนะคะ ก่อนทานอาหารเช้าหรือเย็นนะคะ ทานตัวนี้เลยนะคะ เรียกว่าอะไร ไฟเบอร์นะคะ หรือไฟเบอร์จี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ฮิตแล้วก็พูดถึงกันในวงของคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ อันนี้คือทำมาจากไซเลียมนะคะ ไซเลี่ยม ฮัสค์นะคะ ตอนนี้คือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของนะคะการดีท็อกซ์นะคะดีท็อกซ์ลำไส้ แล้วนอกจากนั้นประโยชน์ด้านอื่นมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่าช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ควบคุมไขมันในเลือด และลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วทานอันนี้ก่อนมื้ออาหารเช้าหรือเย็นจะช่วยทำให้อิ่มนะคะ อิ่มนานนะคะ ก่อนทานอาหารนะคะ ก่อนมื้ออาหารนะคะ ก็วันนี้จะมาทำสูตรที่แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆถามมาว่า ถ้าเป็นสูตรที่แบบเร่งด่วนล่ะไม่ต้องใช้เครื่องปั่นมีไหมมีค่ะ วันนี้จัดให้เลยนะคะ ก็จะเป็น อุปกรณ์ก็จะมีไฟเบอร์นะคะ ซึ่งเราจะใช้ ไฟเบอร์แล้วก็น้ำนะคะ น้ำเปล่าจะเป็นน้ำเย็น แล้วก็วันนี้จิทำไฟเบอร์ สูตรเลมอนนะคะ น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งแล้วก็มีมะนาวนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันนะคะ เทน้ำใส่ในกระบอกเชคเลยนะคะ ที่เราต้องการนะคะ ใส่ในกระบอกแล้วก็ ตัวไฟเบอร์นะคะ ก็จะใช้ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อน ช้อนคาวอะค่ะ ช้อนแกง ก็จะเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ สัก 1 ช้อนนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ ความเปรี้ยวตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็จะใส่ลงไป แล้วก็สูตรนี้นะคะที่ใส่ตัว โปรไบโอติกลงไปด้วยนะคะ เพราะอะไรนะคะโปรไบโอติกเนี่ยจะไปช่วยเพิ่ม การทำงานของไฟเบอร์นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพรีไบโอติก อันนี้เป็นโปรไบโอติก จะช่วยในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ อันนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วก็ซองนี้เป็นจุลินทรีย์ 12,000 ล้านตัวในนี้นะคะ ช่วยเรื่องระบบลำไส้นะคะ การขับถ่ายนะคะ จะไม่มีอาการท้องอืดท้องผูกท้องเสียนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็เชคเลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากเลย แล้วก็มาชิมค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ชื่นใจ จะใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ลองทำทานดูค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย